สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องสีชื่อมอนสเตอร์กับผลต่อการฟาร์ม โดยสีชื่อมอนสเตอร์จะมีทั้งหมด 7 สีด้วยกัน สีแดง สีชมพู สีเหลือง สีขาว สีเขียว สีฟ้าอ่อน และสีฟ้า โดยมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีแดง แปลว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเลเวลสูงกว่าเรามากเกินไป ถ้าเราไปฟาร์มที่ตรงนั้น ตัวละครของเราจะไม่ได้รับในส่วนของ EXP เงิน ของ drop และของ spoil เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเจอมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีแดงให้ย้ายที่ฟาร์มทันที ในส่วนของมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีชมพู แปลว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเลเวลสูงกว่าเราพอสมควรเลยนะครับ โดยเราจะยังได้รับ EXP ตามเดิม แต่อัตรา drop เงิน ไอเทม drop รวมถึงไอเทม spoil จะลดลงเป็นอย่างมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้สนใจไอเทม drop หรือเงิน หรือไอเทม spoil สามารถฟาร์มกับมอนสเตอร์ชื่อสีชมพูได้เลยนะครับ ในส่วนของมอนสเตอร์ชื่อสีเหลือง แปลว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นมีเลเวลมากกว่าเราไม่มากนะครับ เหมาะแก่การฟาร์ม ในส่วนของ EXP จะยังได้คงเดิม แต่อัตรา drop เงิน ไอเทม และไอเทม spoil จะลดลงมานิดนึงนะครับ และตัวละครของเราจะฟาร์มได้โดยไม่ลำบากนั่นเองนะครับ เพราะเลเวลของมอนสเตอร์ห่างกับตัวละครของเราไม่มาก ในส่วนของมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีขาว แปลว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเลเวลพอๆกับเราเลยนะครับ จะได้รับ EXP ตามเดิม และในส่วนของไอเทม drop เงิน ไอเทม spoil จะไม่ถูกลดเปอร์เซ็นต์ลง เพราะเลเวลของตัวละครกับมอนสเตอร์พอๆกันนะครับ ในส่วนของมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีเขียว แปลว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเลเวลต่ำกว่าเราแล้วนะครับ แต่ห่างกับเราไม่มาก โดยจะมีผลต่อการ drop ไอเทม drop เงิน และไอเทม spoil ลดลงนิดนึงนะครับ แนะนำให้ไปฟาร์มกับมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีขาว สีเหลือง จะได้รับ EXP ที่มากกว่านั่นเองนะครับ ในส่วนของมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีฟ้าอ่อน แปลว่ามอนสเตอร์ตัวนี้เลเวลต่ำกว่าเราพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของ EXP จะได้รับตามเดิม ในส่วนของอัตรา drop ไอเทม เงิน และของ spoil จะลดลงเป็นอย่างมาก ผมแนะนำให้ย้ายที่ฟาร์มทันที และในส่วนมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีฟ้า แปลว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเลเวลต่ำกว่าเรามากเกินไป ในส่วนของ EXP ไอเทม drop เงิน ไอเทม spoil เราจะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ฟาร์มกับมอนสเตอร์ที่มีชื่อสีฟ้าต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ